สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมคลิปอยู่ในขณะนี้ อันนี้ก็ พามาเดินชมมะม่วง ณที่สวนเกษตรอินทรีย์วิถีชาวบ้านแห่งนี้ก็มีการ ปลูกมะม่วงอยู่หลายสายพันธุ์ อันนี้เรียกว่าแก้วขมิ้น ปีนี้ก็ ค่อนข้างจะติดลูกช้าหน่อย เนื่องจากว่าเราปล่อย ให้กระบวนการของการออกดอกออกผลนี้เป็นไปตามธรรมชาติ พอดีช่วงที่กำลังเริ่มจะมีดอก ปรากฏว่าเกิดฝนตก <laughs> ทำให้ ดอกมันร่วงไป ก็มาเป็นดอกชุดหลัง ปีที่แล้วนี้ ค่อนข้างจะดกกว่านี้ แล้วก็ ช่วงนี้ได้ขายไป เกือบหมดแล้ว ปีที่แล้วนี่มันสุกก่อน แต่ปีนี้มันอันนี้มันยังไม่แก่เลย แต่ว่าลูกก็ โอเคอยู่ มะม่วงแก้วขมิ้นนี้ก็ถือว่าเป็นมะม่วงสายพันธุ์ที่ เน้นทานผลดิบ ที่เห็น ตอนนี้ไป ทิศทางใดก็จะเจอที่เขาขายอยู่ตามสี่แยก อันนั้นก็นั่นแหละไอ้สีเหลืองๆ <laughs> เป็นมะม่วงแก้วขมิ้น สายพันธุ์มันมาจากประเทศกัมพูชาหรือว่า ประเทศเขมร เดิมทีเข้ามาเขาก็จะเรียกกันว่ามะม่วงแก้วเขมร แต่ว่า คนไทยเรามาเปลี่ยนชื่อเรียกใหม่เนาะ เพราะว่าการเรียกว่าเขมรมัน รู้สึกว่า เจ้าของประเทศเขาจะไม่ค่อยปลื้มสักเท่าไหร่ ก็เลยเปลี่ยนเป็นมาเรียกว่ามะม่วงแก้วขมิ้น สาเหตุที่เรียกแก้วขมิ้นก็เนื่องจากว่า เนื้อของผลพอเริ่มแก่ไปแล้วเนี่ยมันจะ เป็นสีเหลืองลักษณะสีเหลือง เวลาสุก ผลสุกก็จะเหลืองคล้ายๆสีของขมิ้น จึง เรียกว่าแก้วขมิ้น รสชาติของผลเนาะ ถ้าเป็นผลดิบ มันไม่เปรี้ยวจัดเกินไป นะครับ ผลที่แก่หน่อยมันก็ มากินกับ น้ำพริก ไม่ว่าจะเป็นพริกปลาร้าหรือว่า พริกน้ำปลาหวาน ถือว่า เยี่ยมเลย ส่วนการทานผลสุก อันนี้ผมว่าเหมาะกับสายสุขภาพนะครับ แต่ว่าชอบทานผลไม้ อยากจะทานมะม่วง มะม่วงสายพันธุ์อื่น มันอาจจะมีความหวานหรือว่ามี ค่าของน้ำตาลสูง แต่ว่ามะม่วงแก้วขมิ้นนี้ ลูกสุกมันเนี่ย รสชาติผมว่ากำลังพอเหมาะ มันจะหวานไม่เยอะ แต่ว่าอร่อยนะครับ แล้วก็มีกลิ่นหอม ขอให้เป็นลูกที่แก่จัดหน่อย ต้นนี้ อันนี้ วันก่อนก็หักไปกิ่งหนึ่ง <laughs> วันนี้มาหักเพิ่มอีกละ มันก็ค่อนข้างจะดก ทีนี้ปกติก็จะมาค้ำกิ่งมันอยู่ แต่ว่าอันนี้มัน เผลอไป <laughs> วันก่อนหักกิ่งขวามือวันนี้มาหักกิ่งนี้ ก็คงจะ เร่งด่วนแล้วแหละ เนื่องจากที่ผ่านมามันก็ เรามีงานหลายอย่างอยู่ในสวน <laughs> ตอนนี้ลูกมันก็ค่อนข้างที่จะโตเนาะ มันโตเร็ว รู้สึกว่าจะโตเร็วผิดหูผิดตา วันก่อนผมพ่น ฮอร์โมนนมไป รู้สึกว่ามันจะเต่งตึงขึ้น <laughs> มาเห็นวันนี้ ว้าวเลยทีเดียว ต้นนี้ แต่ต้นนี้วันก่อนแม่บ้านเขาเข้ามา สางใบกล้วย เขาเห็นมันกองอยู่กับพื้นลูกพวกนี้มันกองอยู่กับพื้นก็เลย เอาไม้มาค้ำขึ้น ผมปลูกไม่เยอะนะครับ แก้วขมิ้น ปลูกอยู่12-13ต้น ปีนี้ อายุมันก็3 ปีกว่าๆแล้วเข้าปีที่4เป็นการให้ผลเรียกว่าเอาแบบ เต็มรูปแบบก็คือ ปีที่2ที่ผ่านมา ปีที่แล้ว ก็ สามารถสร้างรายได้อยู่เยอะพอสมควรนะครับกับมะม่วงแก้วขมิ้น13ต้นณที่สวนแห่งนี้ แต่ว่าปีนี้ <laughs> เนื่องจากว่ามันติดลูกช้าเนาะ ก็คงจะ อาจได้ไม่เท่าปีที่ผ่านมา หรืออย่างไร ไม่แน่ก็อาจจะนำไปแปรรูปอาจจะไม่ขายเป็น ผลสดแหละ เอาไป แปรรูปทำการดองการอะไรไว้ ก็คงจะเป็นการเพิ่มมูลค่าเพิ่มราคาขึ้นมา ครับก็ พามาชมประมาณนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังแรงใจสำหรับคนทำคลิป หากเห็นว่ามันมีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ ส่วนผู้ที่ยังไม่ได้กดติดตามเป็น FC เป็นแฟนคลับกัน ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยเนาะ ผมจารย์แว่นก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้คงจะลากันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ